Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
แปะเลยเร็ว แล้วพูดตามแม่ ยกมือ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เด็กชาย
เด็กชาย
เกิดเกียรติ
เกิดเกียรติ
อันเดียว อันเดียว เร็วเขย่าต่อเลย โอ้
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องน้องสกายลูกแม่วีด้วยครับ
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. สกายพนมมือขึ้นมาค่ะ พูดตามครูเบียร์นะ ขอให้หนูเป็นเด็กดี
ขอให้หนูเป็นเด็กดี
เชื่อฟังคุณพ่อ
เชื่อฟังคุณพ่อ
คุณแม่ และคุณครู หนูจะไม่ดื้อ
จะไม่ดื้อ
หนูจะไม่ซน หนูจะเป็นเด็กดีตลอดไป เย้ Happy birthday to you. อ่ะเป่าลูกเป่า มาอ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เย้
ทาให้ทั่วเลย พอแล้วพอแล้วพอแล้วมา
แล้วก็แปะให้
แล้วก็แปะ
แปะตรงไหน
แปะตรงนี้ไง แปะตรงไหนก็ได้ อยากแปะตรงไหนแปะเลย แปะดีๆ
ขอให้ทุกท่าน
แปะเลย แปะตรงนี้ก็ได้พอแล้วตรงนี้พอแล้ว แปะ ใช่แปะเลย แปะเลยเร็ว แล้วพูดตามแม่ ยกมือ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เด็กชาย
เด็กชาย
เกิดเกียรติ
ก่อเกียรติ
ต่อดำรง
ดาดังมือ
ขออุทิศ
ขออุทิศ
หีบศพ
เพื่อเชีย
หีบศพ
พิศพ
ผ้าขาว
ภาษา
ให้กับ
ให้กับ
เจ้ากรรม
เจ้ากรรม
นายเวร
นายเวร
และโศก
เลโซ
ไม่มีญาติ
มามิยา
ขอ เขย่าแรงๆ อันเดียวอันเดียวเร็วเขย่าต่อเลย โอ้